กด เยี่ยม Casual สวยละกู <laughs> ไม่เคยเล่น casual นะ
เจเล่นแบบนี้ไม่เป็นบอเจ
ทำไมกูจะไม่เป็นล่ะ เนี่ย
งานเข้า
ไม่เคยเล่นด้วยนะมึง <laughs> ไม่หรอกคือเล่นคือเล่นกับบอทไหนเฮีย ไม่ได้เล่นกับคนจริงๆอย่างเงี้ย อยู่เอเหรอ
ใช่ ไปเช็คบีกันนะ
Bomb A bomb A bomb A
โอเค โอ้เก็บที่
เอาเฮีย
เอื้อ เจลองขวา หนึ่ง
<laughs>
โซกเจ
เอาไอ้เหี้ย อยู่ตรงไหน
ซ้าย
เอาไอ้เหี้ย
โหเจ เถื่อน
<laughs>
ให้คนคิดก็ได้นะเจ
เก็บ AK หน่อยครับ
บางเจให้คนมีคิดก็ได้นะ
ไม่เป็นไรกูอยากได้ MVP หมีกูไม่ให้นะเว้ย
ปีนหัว ปีนหัวเลย คนมีคิดว่าปีนหัวใส่เลย
โอ้ flashbang ฟรี flashbang ฟรี อ่ะแฟดเอา หายพอง
ไอ้ผม
โอ้ ดูสิ AK แบบราคาแพงอะอยู่ในมือกูน่ะตอนเนี้ย แอะ ไม่หรอกอยู่ได้ไม่นานหรอกเฮียประมาณสักไม่ถึง1 นาทีเดี๋ยวกูก็ตายละ
รู้ว่าแพ้เดี๋ยวรู้
Drop A drop A
ไอ้ช็อต
โอ้ย again again แม่งเลย ดีจ้าบ็อกดีจ้าบ็อก two A shot
ไอ้เฮียเสียงปืนแม่งกากแต่แม่งก็ยังเล่นเก่ง
หาไม่เจอหาไม่เจอ
หาเจอแล้ว
หาบอมไม่เจอเฮีย บีเคลียร์บีเคลียร์
ไอ้เฮียมันโชว์กูเล่นกลับไปผิดครับ เออ
เอ้ย
โอ้เก็บหมดทีมเลยเฮียเก็บเอ็ด
เดี๋ยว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  โอ้โหเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะอยู่คาเจ๊
ไม่ ตายหาแล้วเฮีย
ขาเคลียร์ไหม เคลียร์
Surprise, motherfucker.
เชี่ย
เย็ด
อีกแล้ว
เขียนออฟเลยเจ๊ เอาทำอะไรครับ เอา เอา
<laughs>
อะไรวะ
แม่งตายเอาแม่งโดนนั้นอีกเฮียสโคปเลยเฮีย
เพิ่งสะโขก
อ๋อ
เฮ้ยเฮีย